ก็ปิดเพลงให้พ่อหน่อย
สวัสดีพ่อ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อแม่ลูกเที่ยวไปไม่กลับบ้านครับ อยู่เลยสระบุรีมาแล้วครับ เข้าปากช่อง พี่โดสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับพ่อด้วย สวัสดีครับ
ครูตั๊ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรากำลังเดินทางเข้าสู่ประตูของภาคอีสานครับ แต่ว่าตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกา เดี๋ยวต้องหา เข้าเขตอีสาน เดี๋ยวหาอาหารอาหารอีสานรับประทานกันดีกว่าครับเพื่อนๆ
หาร นะ เอาไปเด้อ
มื้อเย็นวันนี้ ดีครับเพื่อนๆครับ เรามาอยู่ที่ร้านนี่ โกดัง กุ้ง อยู่ที่ไหน เมื่อกี้ขับรถมาหามากำลังจะขึ้นลำตะคองนะ มองแวบเข้ามา เป็นซอยเข้ามาโอ้ยเห็นเขามีโต๊ะเก้าอี้ บรรยากาศแบบนี้เลย นั่งชมวิว แต่ว่าเสียดายที่ว่าเรามาใกล้พลบค่ำแต่ก็วิวสวยนะ ท้องฟ้าสวย ดูจากในกล้องเนี่ย ท้องฟ้าสวย เดี๋ยวพาเดินดูหน่อยฮะ เนี่ยขับรถเขามีที่จอดขับรถเข้ามาจอดก็ สบายๆเนาะมีทั้งนั่งเป็นซุ้ม มีทั้งนั่งโล่งๆอย่างของเรา แล้วก็ ชมวิวนี่เลยครับพาโนรามา <coughs> ชมวิวเขื่อนลำตะคอง น้ำ อาจจะน้อยหน่อยเนาะเห็นคนเขาเดินลงไปตรงนั้นน่ะ มีคนเดินไปตรงนู้น ประดับไฟเป็นทางเดินไปแต่ว่า ถ้าน้ำเยอะๆก็คงจะมา น้ำคงจะมาถึงประมาณเนี้ย วิวสวยฮะเลยรีบถ่าย เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ เห็นก่อนพระอาทิตย์จะตกดินมืดสนิท สั่งกับข้าวไปหลายอย่างแล้วครับ เมื่อกี้เขาก็บรรยากาศเขาก็มีเปิดเพลงให้ฟังด้วยนะฮะเพลงไทยเพราะๆแต่ว่าเมื่อกี้เนาะบอกให้น้องเขาช่วยเบาเพลงหน่อย จะได้ ไม่ผิดลิขสิทธิ์
อืม
เป็นไงครูตั๊กโอเคไหม
ครับ
บรรยากาศดีตอนนี้เหลือว่าเดี๋ยวอาหารเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะก็จะเป็นอาหารสไตล์อีสานเนาะสไตล์มีปลา มีส้มตำมีโอ้ยกับเมนูเขา หลากหลายหลายอย่างมีกับข้าวเป็นเป็นร้อยอย่างนั่นแหละ งานก็เยอะฮะ วันนี้มาต้อนรับ อืม มาดูแลอย่างใกล้ชิด ตรงนี้มีแสงสว่างพอดีฮะเนี่ยมีเขาติด โคมไฟไว้ จะได้ถ่ายรูปสวย นี่ฮะ ถ่ายวิวทิวทัศน์เรานั่งบรรยากาศแบบนี้ นะฮะ เดี๋ยวบอกว่าพี่โดอยู่ไหนนี่พี่โดอยู่นี่ฮะ พี่โดอยู่นี่ คุณตั๊ก เราออกจากกรุงเทพบ่ายแก่ๆแล้วฮะ ก็ มีโปรแกรมว่า ก็คือเรื่องของเรื่องครูตั๊กเนี่ยจะไปงาน เลี้ยงรุ่น งานเลี้ยงรุ่น สมัยนักเรียนเรียนเรียนมหนึ่ง ที่อุดร
ที่กุมภวาปี
เราก็เลยเดินทางไปเรื่อยๆ แต่ว่า มีโปรแกรมว่า คืนนี้สงสัยนอนแถวนี้แหละ นิสัยจะนอนแถวแถวใกล้ๆโคราชหรือว่า แถวปากช่องลำตะคองอะไรนี่แหละ เดี๋ยวจากนี่ก็ลองหาที่พัก แต่ว่าพรุ่งนี้ยังไม่ถึง งานเลี้ยงเราอาจจะเข้าขอนแก่นก่อน แล้วก็ไป ภูผาม่านเนาะ
ผาม่าน
เราเคยไปครั้งหนึ่งแล้วภูผาม่านแต่ว่าไม่ได้นอนค้างและรู้สึกว่าบรรยากาศดี
ผาม่าน ผาม่าน
พรุ่งนี้อาจจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวภูผาม่านแล้วก็
ภูผาม่าน
ไป ดูที่พักที่สวยๆบรรยากาศดีๆนะฮะ ไม่รู้ว่าที่พักจะเต็มหรือเปล่านะ ติดตามดู ตอนนี้มาดูกับข้าวกับปลาของเจ้านี้ก่อนครับ แล้วเมนูแรก
อ๋อรอกัน
ปลากระพง ทอดน้ำปลาแล้วก็มียำมะม่วงฮะ ปลาตัวใหญ่มาก ตั้งน้องอันนี้ อันนี้อะไรนะ
นี่ตำปูปลาร้าครับแล้วก็ต้มยำปลานิล
ต้มยำปลานิล
อืม
น้องขอข้าวสวยหน่อยถ้วยหนึ่ง
น้ำเซเว่นนะเป็นน้ำเซเว่นนะ
เป็นจานหรือเป็นถุงครับ
เป็นไอเป็นไอข้าวข้าวจานหนึ่งค่ะข้าวสวย
ตำปูปลาร้า นี่กินอาหารอีสานที่ อีสานแท้ๆครับ
อืม
นี่เหมือนเดิม พี่โดโด้เมนูหลัก ผัดกะเพรา หมูไข่ดาว
กะเพราหมูสับไข่ดาว
เอาขอถ้วย
ครูตั๊กชิมส้มตำก่อนเลยเป็นไง สีหน้าบ่งบอกว่าสุดยอดมากใช่ไหม น้องครับขอถ้วยถ้วยแบ่งถ้วยแบ่ง
ได้ครับผม
อันนี้กะเพราไข่เยี่ยวม้า ครูตั๊กสั่ง อ่ะกับข้าวครบพบมองกล้องอีกทีนึง
ก็
กับข้าวสวยๆมองกล้องอีกทีนึง อ่ามารับประทานกันเลยครูตั๊กรอข้าวใช่ไหม
มา
ระหว่างนี้อันนี้ช้อนช้อนกลางครับ
ช้อนกลาง
เดี๋ยวรอถ้วยแบ่ง ขอชิมส้มตำครูตั๊กก่อนนะ
อืม
ลืมไปบอกว่า มันเผ็ด
นั่น
เผ็ดมาก
เรา สั่งเอง
อืมลืมไป
สั่งเอง ก็ต้องแต่อร่อยใช่ไหม
จะอร่อย
ผาม่าน
อืม
แต่มันเผ็ดก็
เยอะอ่ะเดี๋ยว
กินอย่างอื่นแก้เผ็ด
เชื่อแม่แบบต้มยำให้
เออนี่นี่นี่อืม
ส้มตำ อืม ครับ แซ่บจริง
ใช่ไหมใช้ได้
รสชาติอีสานเลยล่ะ
ต้มยำปลานิลนะเนี่ย ต้มยำภาคอีสานบ้านเขา
ไหนดูเนื้อปลานิลที่เขาหั่นมา
นี่ไงตักให้พี่โดโด้นี่ไง
ชิ้น ชิ้นโตๆเลย
พี่โดต้มยำปลานิลลูก นะ
โอ้โหพี่โดข้าวจานใหญ่ จะชิมเนี่ยฮะไข่เยี่ยวม้ากะเพราไข่เยี่ยวม้า อืม นี่ก็อร่อย พี่โดกินกับไข่เยี่ยวม้าด้วย อันนี้อร่อย เขาให้ไข่เยี่ยวม้าสะใจดี
คุณเอาข้าวไหม
ทางร้านเริ่ม บริการ เรียกทวยเทพ จุดธูปเรียกทวยเทพ <laughs> ไหนดูธูปสิ
ใช่เป็นยากันยุง
<laughs> ยากันยุงยากันยุง <laughs> นึกว่าอัญเชิญทวยเทพ
คุณขึ้นนะ
เอาด้วยเอาอะไรเอาปลาใช่ไหม
ตาใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวพ่อ
โอเค
ตักปลาให้
นี่ก็ยิง
กับข้าวเขามาเร็วมากนะ
ยิงซาบา
แสดงว่าเขาอาจจะแบบ ทอดไว้ ทอดไว้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงแล้วก็ พอลูกค้าสั่งก็ลงฟูบ มันก็เลยเร็ว คุณ อืม
อืม อืม
คลิปนี้สงสัยต้องเปิดเพลงคลอ มีเสียงเพลง ลอยลมมา นี่กับยำ น้ำยำ เขาจะเอาอะไร เอาน้ำยำไง
กินเลย
เขาจะเอาน้ำยำราดปลาป่ะ
แม่
นี่ไหม
ยำเอาช้อนอ่ะ
อ๋ออันนี้นี่ช้อนกับช้อน
อร่อย อร่อย
ด้วยจะช้อนกับช้อนใช่ไหม ตัวกระพูดเดือ
ขอช้อน
ขอขอช้อนกับช้อนครับ ขอช้อนอีกคันหนึ่งครับ
ครับ
อืมเก่งมาก คุณตั๊กเอาราดน้ำปลาก่อนใช่ไหม สีของท้องฟ้าก็เปลี่ยนไปตามแสงอาทิตย์ที่ลดน้อยลงนะฮะ ฉากหลังของเราเมื่อก่อนก่อนหน้านี้เป็นสีฟ้า
จะรอ
เออโอเคขอบคุณครับ
ไม้ตก <laughs> ทางที่ผิดหรือเปล่า
อร่อยไหมพี่โร อร่อยไหมครับ
ไหม ปลาสลัดมาเลย
อืม นี่แล้วเขาใส่ถั่วลิสงด้วยนะจะอร่อย เริ่มมาแล้ว แต่วันนี้มะม่วงเปรี้ยวน้อยไปหน่อย ถ้าได้มะม่วงเปรี้ยวกว่านี้จะจี๊ด จะอร่อยเลยล่ะ ต้มยำปลานิลฮะ อืม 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 ขอส้มตำอีกที
กินคำเดียวแบบขยาดเลย
อืม ชอบอันนี้เขาผัดเขาผัดกะเพราได้อร่อยนะคุณ
อืม
มีฝีมือนะ ผัดกะเพราเนี่ยอร่อยเลยล่ะผัดแห้งเลย คุณต้องชอบแน่เลยกะเพราแห้ง
ผัดกะเพราก็ต้องผัดแห้งๆแบบนี้แหละ
ๆอืมกะเพราอะไรชอบเลยนะ
ไม่ชอบกะเพราแบบมีน้ำนะ
อืม ที่ผัดข้าวให้โดโด้ก็น่ากิน โรยหน่อยโรยหน่อยเพิ่ม เพิ่มความอร่อย
ผัดกะเพราที่ถูกต้องอ่ะไม่ผัดพริกแห้งก็ต้องกินแบบนี้แหละต้องแห้ง
อืม อืมกินปลากันเยอะๆปลาก็ปลาไปอีก ไม่ต้องกินข้าวเยอะ ของพี่โดโด้ยังอยู่เลยเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยกินนะ ไหนก็ไหนๆไม่กินข้าวกินปลาให้สะใจไปเลย เอามาเลย <laughs> เอามาเลยครึ่งหนึ่ง นี่คือโดจะหมดละ เติมเติมน้ำน้ำแกง จะลองกิน แบบบ้านๆแล้วนะน้ำปลาพริก แล้วก็กินกับปลา แล้วมีต้มยำปลาด้วย ปลากระพง ทำแบบบ้านๆฮะน้ำปลาพริกราด ปลาทอดกรอบๆน้ำปลาพริกมีกระเทียมด้วยนะ ปลาพริกมะนาวกระเทียม อร่อยแล้ว คำนี้เอาน้ำ น้ำยำราด ราดโชกๆเลย อืม อืมอืมอืม อร่อย อืม เขาทอดมาดีกรอบฮะ กินหางไปเขาเกรียบเลย อืม อืม พี่โดหมดแล้ว อร่อยสุดยอดครับ อืมพี่โดกินปลาปลาไก่ เอาปลาชิ้นเนื้อเนื้อ ไม่มีก้างให้ อืม ลูกลูกน้องมาแล้ว สบายแล้ว ได้หัวปลาไปแล้ว เนื้อปลา ครูตั๊กครูตั๊กแทะปลาน่ะเกรงใจมั่งนะ
อืม
ครูตั๊กแทะปลาเกรงใจมั่งนะเนี่ย
อร่อย มันอร่อย
นี่เขามาทำมาทำหน้า มาทำหน้าเศร้า ครูตั๊กแทะแทะปลาเนี่ย <laughs> มาทำหน้าเศร้าเข้ามาเข้ามาใกล้ชิดแล้ว
กลัวว่าเขาว่า
ใช่
ให้อาหารสัตว์
ก็ในในในเรื่องของการให้อาหารสัตว์บางทีมันก็มีสองด้านนะฮะเพื่อนๆเราเคยว่า บางคนหรือบางคนเขาเลี้ยง เลี้ยงของเขาดีเนี่ย เราเศษอาหาร
เงิน
อาจจะมีก้าง
เยอะมาก
หรืออาจจะทำให้เขา
ผ่านมา
ไม่สบายเนี่ย ก็ประเด็นหนึ่ง
ย่อยไม่ได้
อีกประเด็นหนึ่ง เราในร้านอาหารเราก็ไม่รู้ว่าเป็น สุนัขของใครเนาะเป็นแมวของใคร มันจะไปเข้าข่ายที่ว่า ไม่เลี้ยงแล้วให้อาหารนะเนาะ เหมือนครั้งหนึ่งอะ
ว่า
เราไปไหนอะกำลังเอาอาหารให้แมวเดินไปปุ๊บเจอป้ายเจอป้ายเขียนว่าห้ามไม่ให้อาหารแมว
แมว
ถ้าอยากเลี้ยงให้เอากลับไปบ้าน <laughs> บางทีให้ก็หลายอย่างเหมือนกันคนคนแถวนั้นก็อาจจะไม่พอใจ ว่า อาจจะไป เขาไม่เขาไม่อยากเลี้ยงไม่อยากให้อยู่ใกล้บ้านเขาแต่ว่าเราไปให้อาหารจุดนั้น อิ่มอร่อยครับ เดี๋ยวเรียกเขาเช็คบิล ดูซิว่าเท่าไหร่ กับข้าวโอเคเนาะใช้ได้ ก็เนี่ยฮะ อันเนี้ยผมว่าอร่อยสุด อร่อยสุด ปลากระพงก็ อ่า ไม่ไม่ไม่ได้พิเศษอะไรมากก็ แต่อร่อยไง แต่ว่ามันก็คือเป็นกับข้าวทั่วๆไป น้ำยำถ้ามีถั่วลิสงหน่อยจะเด็ด แล้วมะม่วงเปรี้ยวหน่อยก็จะจี๊ดจ๊าดกว่านี้ วันนี้คงได้มะม่วงไม่ค่อยเปรี้ยว ส่วนส้มตำอร่อย แต่ครูตั๊กลืมบอกว่า
ยังบอกว่ามาใส่พริกมันเผ็ดไป
เออ
ตักไม่ทานเผ็ด
ลืมบอกว่าให้ใส่พริกน้อยๆ คนอีสานขนาดนี้เขาไม่เผ็ดหรอกเขาถือว่าอ่อนสำหรับเขา
เขาเราแก่แล้ว
ใช่ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเท่าไหร่เรียกเขามาเก็บตังค์แปดร้อยเจ็ดสิบ
ลบบุรี
อ่า ร้านโกดังกุ้งแปลว่าที่นี่เด็ดเรื่องกุ้งใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าใครมาต้องสั่งกุ้ง เป็นกุ้งอะไรฮะ
ส้มตำมันเผ็ด
กุ้ง กุ้งแม่น้ำ
ไปสั่งเลยเดี๋ยวแม่จ่ายให้
เป็นพวกกุ้งแม่น้ำเนาะ กุ้งเผา อ่า อ่า วันนี้ก็แปดร้อยเจ็ดสิบบาทครับ เดี๋ยวสแกนจ่ายเขาก่อน โน้มาล้างมือโน้โน้ครับ อ่ะ ล้างมือ
คนน้ำล้างมือ
ก็เพื่อนๆครับ อิ่มอร่อย แต่ว่าข้างนอกเขาเปิดเพลงขับกล่อมฮะ ก็เลยอีกแล้วครับท่านมาปิดคลิปในรถอีกแล้วครับ โกดังกุ้ง เพราะนั้นที่นี่เขาเน้นที่เมนูกุ้งเผาเขาว่าเด็ด แต่ว่าบนโต๊ะเราไม่ได้สั่งอะไรที่เป็นกุ้งเลยครับเพื่อนๆ เพราะว่ากุ้งนี่มันต้องละเล็ดละเล็มค่อยๆแกะค่อยๆอะไรกันไปใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้เรารีบทานรีบไปเนาะ ก็ปักหมุดไว้ให้เพื่อนๆนะฮะว่าถ้ามาลำตะคองนะครับ เนี่ยถ่ายภาพให้เห็นว่าเราเรากำลังมุ่งหน้าออกไปที่ถนนใหญ่ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนเข้ามาเนี่ย เห็นแวบรีบรีบเลี้ยวเข้ามาเลย ก็ก็เลยไม่ทันได้เปิดกล้องให้เพื่อนดู ตอนนี้ขับออกฮะ ที่เห็นรถวิ่งผ่านไปผ่านมานั่นแหละก็คือเส้นทาง นี่ก็คือขึ้นลำตะคองครับ เพราะฉะนั้นมาจากกรุงเทพยังไม่ทันขึ้นลำตะคองนะครับ แล้วก็มีทางทางด่วนทางด่วน ทางด่วนสระบุรีโคราช ก็ขับเข้ามามองจากทางเข้ามาเนี่ยเห็นลำตะคองเด่นชัดไหมฮะ ก็เลยรีบเลี้ยวเข้ามาเลย ไปครับคืนนี้คงไปนอน พักผ่อนที่ตัวเมืองโคราชครับ ครูตั๊กกำลังหา สถานที่พักอยู่เอาแบบง่ายๆสบายๆฮะกลางใจเมือง พรุ่งนี้เดินทางต่อ
เดินทาง
โอครับฝากกด ซับสไครบ์
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาด้วยนะครับโดโดไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครูตั๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นี่ฮะเขาก็มีเขาก็มีป้ายโกดังกุ้งลำตะคองนะ
ครับบ๊ายบาย ผม
เก่งมาก
น่าจะเพิ่งเปิดนะเพราะว่าดูโต๊ะก็ยังใหม่อยู่เลย เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ
ครับ ครับ